Hello every student. This is English subject for primary 3 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เด็กๆก็ได้ฟังแล้วก็ฝึกพูดบทสนทนากับ teacher ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนบทสนทนาดังกล่าวอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลแล้วก็ทำความเข้าใจบทสนทนากันทีละประโยคไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ บทสนทนาก็คือเมย์กับมาร์คเหมือนเดิมค่ะ มาร์คบอกว่า What sport do you like? มาร์คถามเมย์นะคะว่า What sport do you like? มาร์คถามเมย์ว่าเมย์เธอชอบกีฬาอะไร What sports do you like? What sports do you like? คุณชอบกีฬาอะไร แล้วเมย์ก็ตอบว่าอย่างไรคะ เมย์ตอบว่า I like football and badminton. I like football and badminton. ขึ้นต้นประโยคด้วย I like ฉันชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยกีฬาที่เราชอบค่ะ What sports do you like? คุณชอบกีฬาอะไร I like football and badminton. ฉันชอบฟุตบอลแล้วก็แบดมินตันนั่นเองค่ะ แล้วเมย์นะคะก็ถามมากลับไปว่า What about you? What about you? What about you? แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะชอบกีฬาอะไรนั่นเองค่ะ มาร์คตอบว่าอย่างไรคะ มาร์คตอบว่า I don't like sports. I don't like sports. ฉันไม่ชอบเล่นกีฬาเลย I like collecting stamps. I like collecting stamps. ฉันชอบสะสมสแตมป์นั่นเองค่ะ It's my hobby. It's my hobby. มันเป็นงานอดิเรกของฉันนั่นเองค่ะ I like collecting stamps. It's my hobby. ฉันชอบสะสมสแตมป์มันเป็นงานอดิเรกของฉันนั่นเองค่ะ แล้วมาร์คก็ถามเมย์กลับไปอีกว่า What's your hobby? What's your hobby? แล้วงานอดิเรกของคุณคืออะไรล่ะ แล้วเมย์นะคะก็บอกว่า My hobby is collecting stamps too. My hobby is collecting stamps too. คำว่า too T O O แปลว่าเช่นเดียวกันค่ะ งานอดิเรกของฉันก็คือการสะสมสแตมป์เช่นเดียวกัน I have stamps from Japan. I have stamps from Japan. ฉันมีสแตมป์จากไหนคะลูก Japan ก็คือญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แล้วมาร์กนะคะก็บอกว่า I have stamps from France. I have stamps from France. ฉันมีสแตมป์จากฝรั่งเศส That's wonderful. That's wonderful. มันยอดเยี่ยมมากๆเลย Let's share. Let's share. เรามาแบ่งกันเถอะ Open your book to page 123. Open your book to page 123. เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าไหนคะ เปิดหนังสือไปหน้า 123 ค่ะ Sports and Hobbies ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาแล้วก็งานอดิเรกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้ฝึกออกเสียงไปกับ teacher ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ทบทวนอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เรียนรู้ความหมายภาษาไทยกันนะคะ Collecting stamps. Collecting stamps ก็คือการสะสมสแตมป์นั่นเองค่ะ Fishing ตกปลา Cooking ทำอาหาร Reading อ่านหนังสือ Playing football. Playing football ก็คือการเล่นฟุตบอลนั่นเองค่ะ Playing badminton. Playing badminton ก็คือการเล่นแบดมินตันค่ะ ถ้าเราจะถามว่างานอดิเรกของคุณคืออะไร เราจะสามารถถามได้ว่า What's your hobby? What's your hobby? Apostrophe s นะคะ ย่อมาจาก is. What is your hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไรนั่นเอง ขึ้นต้นประโยคด้วย it's it's นะคะ แล้วก็ตามด้วยงานอดิเรกของเราค่ะ It's collecting stamps. It's collecting stamps มันคือการสะสมสแตมป์ It's fishing. It's fishing มันคือการตกปลา It's cooking. It's cooking มันคือการทำอาหาร It's reading. It's reading มันคือการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ It's playing football. It's playing football มันคือการเล่นฟุตบอล และสุดท้ายค่ะ It's playing badminton. It's playing badminton มันคือการเล่นแบดมินตันนั่นเองค่ะ What's your hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร เวลาตอบนะคะ ขึ้นต้นด้วย it's It's ย่อมาจาก it is มันคือ collecting stamp มันคือการสะสมสแตมป์ขึ้นต้นประโยคด้วย it's นะคะ ตามด้วยงานอดิเรกของเรานั่นเองค่ะ Open your book to page 127. Open your book to page 127 เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 127 ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคอีกรอบนะคะ รอบแรกเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูก่อนนะคะ Today is Sunday. Lily, Judy, May, David, and Mark are free. What are they doing? May is playing tennis with her friend. May is playing tennis with her friend. Judy is putting stamps in her album. Judy is putting her stamps in her album. Lily is playing the piano. Lily is playing the piano. David is swimming. David is swimming. Mark is in the kitchen. He is cooking. Mark is in the kitchen. He is cooking. รอบที่2นะคะ เด็กๆอ่านตามแล้วก็ช่วยคุณครูแปลประโยคนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ Today is Sunday. Today is Sunday. Sunday คือวันอะไรคะ วันอาทิตย์นั่นเองค่ะ Today is Sunday. วันนี้เป็นวันอาทิตย์ Lily, Judy, May, David and Mark are free. Lily, Judy, May, David แล้วก็ Mark free ก็คือว่างนั่นเองค่ะ What are they doing? What are they doing? พวกเขากำลังทำอะไรกันนะ May is playing tennis with her friend. May is playing tennis with her friend. May กำลังเล่นอะไรคะลูก May กำลังเล่นเทนนิสกับเพื่อนของเธอนั่นเองค่ะ Judy is putting stamps in her album. Judy กำลังติดสแตมป์ลงบนอัลบั้มของเธอนั่นเองค่ะ Lily is playing the piano. Lily is playing the piano. Lily กำลังทำอะไรคะ เก่งมากค่ะ Lily กำลังเล่นเปียโนนั่นเอง David is swimming. David is swimming. David กำลังว่ายน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย Mark is in the kitchen. He is cooking. Kitchen ก็คือครัว Mark อยู่ในครัว เขากำลังทำอาหารนั่นเองค่ะ Open your book to page 128 เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 128 ค่ะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่านแล้วตอบคำถาม เมื่อสักครู่ที่เราอ่านแล้วก็ช่วยคุณครูแปลไปแล้ว เด็กๆ โยงภาพจับคู่ประโยคให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้านล่าง What about you? What do you do? แล้วคุณล่ะคุณทำอะไร เวลาเด็กๆมีเวลาว่างเนี่ย เด็กๆทำอะไร เด็กๆก็เขียนลงในหนังสือหน้า 128 ด้านล่างให้ถูกต้องค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้บทเรียนของเราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆตั้งใจเรียน ตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะ เราอาจจะได้เจอกันในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะ See you again next time. Goodbye. สวัสดีค่ะ